สรรหาไม่ดู nai phon สวัสดีครับพักนี้มีข่าวเกี่ยวกับ พนักงานธนาคาร ยักยอกเงิน ลูกค้า ถี่เข้า ทุกวันนะครับผมก็ขอให้ทุกท่าน ระมัดระวังไปตรวจสอบบัญชีของตัวเองด้วยนะครับ รายละเอียดในคลิป ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สรรหาไม่ดู nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม สาวธนาคารชื่อดังปลอมลายเซ็นถอนเงินสด โกงฝากเงินเข้าบัญชีตนเอง แฉต้องรู้ไว้สาวธนาคารชื่อดังปลอมลายเซ็นถอนเงินสดโกงฝากเงินเข้าบัญชีตัวเอง งานนี้ปปท.ร่วมกับตำรวจสืบสวนนครบาลจับกุม เป็นธนาคารไหน nai phon จะไม่กล่าวถึงนะครับแต่ในข่าวนี้เขาบอกอยู่ว่าธนาคารอะไรนะแต่ nai phon จะไม่บอกนะครับ เปิดโปงแฉต้องรู้ไว้ กรณีสาวธนาคารชื่อดังปลอมลายเซ็นถอนเงินสด โกงฝากเงินเข้าบัญชีตนเอง งานนี้ร่วมกับตำรวจสืบสวนนครบาลจับกุม นายภูมิวิสารเกษมสุข เลขาธิการคณะกรรมการปปท.นายเอกชัยเกตสุขทวัฒน์ รองเลขาธิการคณะกรรมการปปท.และพันตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลาผู้ช่วยเลขาคณะกรรมการปปท.ผู้อำนวยการกองอำนวยการการต่อต้านการทุจริตเจ้าหน้าที่ปปท.เขต 6 นักสืบสวนสอบสวนชำนาญการ ประสานความร่วมมือกับพนักงานตำรวจสสบกน.2 ตัวย่อเยอะนะครับทั้งตำแหน่งทั้งหน่วยงานนะครับผม ทำการจับกุมสาวอดีตพนักงานการเงินระดับ 4 ธนาคารจุดๆนะครับสาขาหนองเบน อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 6 ในฐานความผิด เป็นพนักงานมีหน้าที่ซื้อ ทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสียฐานเป็นพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2502 มาตรา 4 และมาตรา 11 ฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใด ในตำแหน่งหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปราม การทุจริตพ.ศ. 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 123/1 พฤติการคือขณะเกิดเหตุผู้ถูกกล่าวหา ได้อาศัยโอกาสที่ตนมีตำแหน่งหน้าที่ดังกล่าว 1. ทำการปลอมลายมือชื่อลูกค้าของธนาคารในใบถอนเงินแล้วนำไปใช้ถอนเงินสดออกจากบัญชีลูกค้าของธนาคารโดยทุจริต 2. ผู้ถูกกล่าวหายังได้ทำรายการฝากเงินเข้าบัญชีของตนเอง โดยไม่มีการนำเงินสดฝากเข้าบัญชีจริงทั้งนี้พนักงานตำรวจได้ทำการจับกุมผู้ถูกกล่าวหา ได้ภายในการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพระนครศรีอยุธยา ตำบลสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนำตัวผู้ถูกกล่าวหาส่งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 6 เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ครับ ท่านที่มี เงินฝากธนาคารจำนวนมากๆนะครับหมั่นไปตรวจสอบบัญชีของตัวเองด้วยนะครับ ฐานความผิดนี่ เยอะนะครับผม ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้อย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหามาให้ดู nai phon นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ